ถาม
ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำ
ค่ะ
รัฐบาลนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ ทางวิปรัฐบาลเนี่ยครับได้วางหลักการในการที่จะ ตอบโต้ในเรื่องนี้นะครับไม่ ไม่ได้ตอบโต้แบบในการอภิปรายแบบหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โดยเราวางหลักว่าเรื่องนี้ คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่ถูกอภิปรายเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ตอบ
ครับ
ในการการบริหารงานของเขาเนี่ยแบบได้ชัดเจนที่สุดและสมบูรณ์แบบที่สุดหลักก็คือเป็นตรงนี้ส่วนการอภิปรายหนึ่งห้าสองนั้นเขาบอกว่าสมาชิกสภาเนี่ยผู้แทนราษฎรหนึ่งในสิบ
ค่ะ
ยื่นชื่อหมายความว่าสมาชิกสสทุกคนมีสิทธิ์ที่จะซักถามและ อภิปรายและ อันนี้ในกรณีของฝ่ายรัฐบาลนั้นก็ ทาง ผมพูดถึงในส่วนของพรรคพลังประชารัฐส่วนนี้ก็คือ
ค่ะ
ทุกท่านเนี่ยก็ได้รับมอบหมายไปในในในกลุ่มของหลักวิชาการของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ก็ได้รับมอบหมายงานนี้ไปว่าถ้าส่วนใด สสของเราที่ในอยู่ในกลุ่มวิชาการเนี่ยนะครับมีความรู้ความสามารถหรือสงสัยในประเด็นใดที่รัฐบาลบริหารก็ให้ซักถามและให้คำแนะนำได้เช่นเดียวกันครับ
อืม
ส่วนพรรคร่วมก็เช่นเดียวกันครับ
อืม
ครับ
แสดงว่าไม่ได้เตรียมปรับยุทธศาสตร์ของพรรคฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ได้ตั้งธงไว้เหมือนยุทธศาสตร์ในการที่อภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมคะก็คือว่าให้ในส่วนของใครที่มีความเชี่ยวชาญตรงไหนถ้าเกิดช่วยตรงไหนได้ก็คือไม่ได้วางตัวไว้เป็นการเฉพาะใช่ไหมคะคุณนิโรธ
คือเราวางตัวในส่วนของสมาชิกพรรคก็คือฝ่ายวิชาการของเราเราจะมีฝ่ายวิชาการเป็นกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีจำนวนผู้แทนอยู่หลายสิบท่านในส่วนตรงนี้ส่วนหลักแล้วก็ต้องให้รัฐบาลเป็นผู้ตอบ
ครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าฝ่ายค้านยังจะใช้สภาเป็นที่ระบายอารมณ์ เราก็มีทีมงานที่จะตอบโต้
ค่ะ
ในการที่ฝ่ายค้านระบายอารมณ์กับสภา มาระบายอารมณ์กับสภา
ครับ
อ่า <laughs> ฝ่ายฝ่ายเราก็สามารถจะบอกให้อยู่ในกรอบใจเย็นๆอย่าอย่าเอาสภามาเป็นที่ระบายอารมณ์
ครับ
ในความทรงจำที่เลวร้ายของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
มีแต่ความอาฆาตมาตร้ายกับสภา
อันนี้เข้าใจฮะ
อืม
แค่นี้แหละครับไม่มีครับ
คุณครับครับ
ทีมงานรับมือฝ่ายค้านระบายอารมณ์นี่มีเยอะไหมคะสักกี่คนคะคุณนิโรธ
อ่า ครับ
คือผมถึงแม้จะเป็นประธานวิปรัฐบาลผมก็สามารถ ตอบโต้ได้
ครับ
อืม
แต่คนอื่นก็มีนะฮะฝ่ายกฎหมายฝ่ายอะไรต่างๆของพลังประชารัฐมีหลายท่านนะครับ
อืม